สวัสดีค่ะพี่ไอวันเนอร์ค่ะ คือเพ็ญนภาเรืองโรจน์ตั้งใจจะบอกน้าใหม่เขาคุณสมัยตระกูลรังสิต กับพี่เชียร์คุณนครตะรังสิตต่อไปนี้โรงงานดินน้องดาไม่จำเป็นต้องมีพนักงานประจำนะคะ อยากจะให้น้าใหม่เข้าใจทุกวันนี้ไม่ต้องมีพนักงานประจำนะคะให้ไม่ต้องมีพนักงานประจำเวลาให้เขาทำดินได้ครบ100 ลูกทำดินได้ครบ104 ลูกแล้วเขารับเงินสดไปเลย น้าใหม่จ้างเขาโรงงานนี้น้องดาลูกละ5 บาท100 ลูกละ500 บาทต่อกอง อยากให้น้าใหม่เข้าใจทุกวันนี้น้าใหม่ขอพรท่านพ่อเขาขอให้น้าใหม่ถูกรางวัลที่1 10,000 ล้านบาทพอดีปุ๋ยเขียนแผนการสร้างโลกปุ๋ยระเบิดจักรวาลเสร็จก็เลยโอนเงินไปให้น้าใหม่เลยก่อนที่พี่วอนบินจะเอาเงินปุ๋ยไปแค่10,000 ล้านบาทและน้าใหม่จะให้คนงานดินน้องดาลูกละ5 บาทกองละ500 บาท นะคะอยากให้น้าใหม่เข้าใจเนี้ยไม่ต้องมีพนักงานประจำน้าใหม่ไม่ต้องมีพนักงานประจำไม่ต้องไปเขียนบิลถ้าเขารับเงินรับทำงานเสร็จแล้วรับเงินเลย ไม่ต้องมีพนักงานประจำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกรณีอย่างหน้าตา ป้าปองพี่จุ๋มนานาโกง กาตาป้าปองพี่จุ๋มนานาโกงนะก็คือการเขียนตัวเลขที่น้าใหม่เขียนในกระดาษก๊อปปี้เปลี่ยนตัวเลขว่าขึ้นดินได้เท่านี้ขึ้นดินเท่านู้นเท่านี้เพราะน้าใหม่ชอบเขียนในกระดาษก๊อปปี้ น้าใหม่ชอบเขียนในกระดาษก๊อปปี้เป็นประจำเขาไปเอากระดาษก๊อปปี้เขียนตัวเลขศูนย์เติมศูนย์เข้าไปเป็นประจำเขาไปเขียนกระดาษก๊อปปี้เติมศูนย์เข้าไปเป็นประจำเขาเติมศูนย์ข้างหลังเข้าไปเป็นประจำ โดยที่น้าใหม่ไม่รู้เรื่อง เหมือนที่พี่แพนทำเติมศูนย์เข้าไปก็ข้างหลังเป็นประจำโดยที่น้าใหม่ไม่รู้เรื่องทุกวันเนี้ยเขาไปเติมตัวเลขศูนย์มั่งเติมตัวเลขเติมตัวเลขศูนย์เป็นประจำเหมือนที่น้าใหม่ไม่รู้เรื่องทุกวันเนี้ยเขาก็ไปเขียนตัวเลขศูนย์ในกระดาษก๊อปปี้เขาชอบทำแบบนี้เป็นประจำ น้าใหม่จะได้เลิกน้าใหม่จะได้เลิกน้าใหม่จะได้เลิกมีพนักงานประจำนักเคนี้อีกทีนึงมีแต่เยลักษณ์ที่เขาไม่โกงดินน้องดาเลยพระชาติหน้าเขาไม่อยากทำดินน้องดาแล้ว เขาอยากไปเที่ยวกับปุ๋ยเขาไม่อยากเกิดแล้วเขาไม่อยากเป็นคนงานดินน้องดาแล้วเขาเลยไม่โกงก็มีแต่ป้าปอพี่จุ๋มนานา ที่เขาจะเป็นพนักงานประจำเขาจะไปเติมตัวเลขศูนย์ในประจำทุกวันเนี้ย ทำไมจะได้ไม่มีพนักงานไปไม่ได้เอาไปขึ้นดินแล้วเขาจะเติมตัวเลขด้วยกระดาษก๊อปปี้ เข้าใจไหมคะเติมตัวเลขด้วยกระดาษก๊อปปี้ ทำไมชอบใช้กระดาษก๊อปปี้บอกน้าใหม่รู้ตัวทุกวันเนี้ยจะได้ไม่ต้องมีพนักงานประจำสำหรับรายเหมาให้ก็ทำพาร์ทไทม์มันทุกคนเพราะปุ๋ยลาออกแล้ว ปุ๋ยลาออกแล้วปุ๋ยจะไม่กลับมาทำงานโรงงานดินน้องดาอีกแล้วปุ๋ยยีกิจการเพชรภาฮอนดานะให้ดูแล เป็นหัวหน้าใหญ่มีรายได้จาก creator ดิจิทัลยูทูบเบอร์ปุ๋ยจะไม่กลับไปเป็นคนงานดินน้องดาอีกแล้ว ถ้าปุ๋ยจะมาอีกทีนึงมาในนามน้องเจินปุ๋ยจะมาในนามน้องเจินเพราะปุ๋ยคือน้องเจิน ปุ๋ยคือกับน้องเจินไงแล้วใหม่จะได้รู้วันนี้ปุ๋ยก็คือน้องเจินปุ๋ยปลอมตัวมาในนามน้องเจินปุ๋ยคือน้องเจินไง น้องเจินนี่คือเพญนภาแล้วเราบอกอายุเท่าปุ๋ยอะ บอกอายุเท่าปุ๋ยอะเกิดวันเดียวกับปุ๋ยอะ อายุเท่าปุ๋ยอายุเท่าเพญนภาเรืองโรจน์เกิดวันเดียวกับปุ๋ยอะคือเพื่อนน้องเจินลูกสะใภ้ที่น้าใหม่ใฝ่ฝันหาทุกวันเนี้ย เข้าใจไหมน้าไหม รู้ว่าไปนภาเรืองโรจน์ก็คือน้องเจินลูกสะใภ้ที่น้าใหม่ใฝ่ฝันหาทุกวันเนี้ย เขาพี่เชียร์มันฆ่าน้องเจินตัวจริงตาย เชียร์มันเอามีดตัดคอน้องเจินตัวจริงตาย อูส่งน้องเจินไม่มาเชียร์มีดตัดคอน้องเจินตัวจริงตายเชียร์มันเอามีดกรีดคอน้องเจินตัวจริงตาย นภาพัฒน์นะสิริตาย เชียร์มันมีดกรีดคอน้องเจินตัวจริงตายมันเอาแต่ปุ๋ยนั่นแหละ ปุ๋ยส่งน้องเจินมาให้พี่เชียร์พี่เชียร์ไม่กรีดคอน้องเจินตัวจริงตาย เข้าใจไหมคะ พี่เชียร์มาฆ่าน้องเจินตายนภาพัฒน์นะสิริก็ตาย เข้าใจทุกวันเนี้ย ปล่อยอีเจินมึงอย่ากลับมานะกูจะเอาแต่ปุ๋ยกลับมา อีเจินมึงอย่ากลับมาบ้านนะจะเอาแต่ปุ๋ยกลับมา บอกพี่เจินเนาะอย่างเงี้ย อีเจินนะมึงอย่ากลับมาบ้านนะกูจะเอาแต่ปุ๋ยกลับมาเขาจะเอาแต่ปุ๋ย เขาจะเอาปุ๋ยจะไปอยู่กับเขาจะเรียกว่าปุ๋ยตลอด เหมือนที่ผัวปุ๋ยก็เรียกกันว่าปุ๋ยเขาไม่เรียกกันว่าเพน เขาเรียกกันว่าปุ๋ยเหมือนรัชกาลที่10เขาเรียกปุ๋ยไปบาคาร่าเขาปุ๋ยไปบาคาร่ากับลาเวกัสกับปู่ลูกวันละ 5,000 ล้าน ใหม่จะได้เข้าใจเรื่องนี้ลายเหมาทุกวันนี้ดีเขาจะเอากระดาษก๊อปปี้เขียนการเติมส่งเข้าไปมีเยรักเท่านั้นที่ไม่โกงเพราะเขาไม่อยากทำดินน้องดาแล้วเขาอยากเลิกทำดินน้องดา เยรักเขาไม่โกงอยู่คนเดียวเขาอยากลาออกจากโรงงานดินน้องดา เข้าใจนะคะเยรักเขาขอลาออกจากโรงงานดินน้องดา เยรักเขาขอลาออกจากโรงงานดินน้องดาเขาอยากท่องเที่ยวอยู่กับบ้านเขาอยากใช้ชีวิตอยู่กับบ้านถ้าเขาจะไปทำงานเขาจะไปเอง เขาจะไปด้วยตัวเองอยากท่องเที่ยวอยู่กับบ้านให้บอลบินให้ตังเขาเดือนละ200,000 บาทโอนเข้าบัญชีเขา ขอตังค์วอนมินเดือนละ200,000 บาทขอลาออกจากโรงงานดินน้องดาขอตังค์วอนมินใช้เดือนละ200,000 บาท นะคะอยากได้ตังค์จากวอนมินเดือนละ200,000 บาทเขาขอลาออก ขอลาออกแต่เขาไม่บอกน้าไหม ขอลาออกด้วยตัวเองขอตังค์วอนมินใช้เดือนละ200,000 บาทนะคะเจ๊ใหม่จะค่อยจะได้ทุกวันนี้ เขาไม่อยากมาทำแล้วปีหน้าดินน้องดา นะคะเขาจะได้รักกันนานาเหมือนเดิมไม่อยากเกลียดนานา เขาไม่อยากเกลียดนานา ใหม่จะได้เข้าใจตรงนี้เลิกมีพนักงานประจำรายเหมาสักทีนึงเขาจะเติมโกงก็คือคนงานประจำที่ก็เติมศูนย์ไป แล้วไม่ต้องมาเขียนบิลให้เขาสวัสดีค่ะหนูรักน้าใหม่นะคะไม่อยากให้น้าใหม่ขาดทุนสวัสดีค่ะลูกละ5 บาทแล้วนะคะ